อุทยานแห่งชาติเป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่สามารถดูดาวได้อย่างสวยงามและชัดเจน แฮชแท็กจะพาทุกคนไปรู้จักกับ อุทยานท้องฟ้ามืด ที่การันตีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่ไม่มีมลภาวะทางแสงกันครับ อุทยานท้องฟ้ามืด หรือ Dark Sky Park คือพื้นที่ที่ได้รับการปกป้องจากมลภาวะทางแสง ทำให้ท้องฟ้ายามค่ำคืนมืดสนิท เหมาะแก่การดูดาวได้อย่างชัดเจนที่สุด โครงการนี้เป็นความร่วมมือที่สำคัญระหว่างสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อยกระดับประสบการณ์การท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ และดึงดูดผู้ที่หลงใหลในความงามของท้องฟ้าและดวงดาว ซึ่งการมีอุทยานท้องฟ้ามืด ไม่เพียงแต่จะเป็นการเปิดมิติใหม่ให้กับการท่องเที่ยว แต่ยังเป็นการรณรงค์ให้สังคมตระหนักถึงมลภาวะทางแสง ที่จะช่วยสนับสนุนให้ทุกคนหันมาประหยัดพลังงาน และร่วมอนุรักษ์ท้องฟ้าให้คงความมืดมิดเพื่อระบบนิเวศ โดยในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ห้า แห่ง ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานท้องฟ้ามืด ตอกย้ำถึงศักยภาพของพื้นที่อนุรักษ์ของไทย โดยก่อนหน้านี้มีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไปแล้วทั้งหมด สิบหก แห่ง แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ท้องฟ้ายามค่ำคืน เชื่อมโยงสู่การเรียนรู้ดาราศาสตร์ที่สำคัญ ต่อยอดไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่จะสร้างความประทับใจให้กับทุกคนอย่างไม่รู้ลืมครับ